ว่าที่เจ้าสาวปาย สิตางศุ์ถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วสวยมาก เรียกได้ว่าหลังจากที่มีข่าวดีของเธอคนนี้อย่างปาย สิตางศุ์ได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดเจ้าสาวถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วบอกเลยว่าออร่าสวยจับแบบสุดๆหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมมากมายพร้อมทั้งอวยพรให้กับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงด้วยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับปาย สิตางศุ์ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการธนิกภูวะไนไตรทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเลมีดอกไม้ประดับประดาสวยงามมากไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาโดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงอย่างโบวี่อัธมายิปซีแห่แสดงความยินดีมากมาย